อาหารต่อไปนี้เสี่ยงมีอะฟลาทอกซินก่อให้เกิดเซลล์ร้ายค่ะ อะฟลาทอกซินคือสารพิษจากเชื้อราที่พบในอาหารแห้งหลายชนิดทนความร้อนสูงก่อเซลล์ร้ายในตับได้ องค์การอนามัยโลกจัดให้อะฟลาทอกซินเป็นหนึ่งในสารก่อมะเร็งที่ร้ายแรงแม้ได้รับเพียงเล็กน้อยก็อาจก่อให้เกิดการกลายพันธุ์ในเซลล์หรือเซลล์ร้ายในสัตว์ทดลองได้หากร่างกายได้รับในปริมาณน้อยแต่ต่อเนื่องอาจทำให้ตับอักเสบตับแข็งหรือแม้แต่การเกิดเซลล์ร้ายในตับโดยทั่วไปผู้ที่ได้รับสารนี้จะไม่แสดงอาการในทันทีแต่หากได้รับในปริมาณมากอาจมีอาการคลื่นไส้อาเจียนท้องเสียส่วนความรุนแรงของพิษขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยค่ะ อาหารที่เสี่ยงจะมีอะฟลาทอกซินถั่วลิสงและผลิตภัณฑ์จากถั่วข้าวโพดมันสำปะหลังอาหารแห้งเช่นผลไม้อบแห้งปลาแห้งกุ้งแห้งธัญพืชพริกแห้งพริกไทยหัวหอมกระเทียมงาเม็ดมะม่วงหิมพานต์และถั่วชนิดอื่นๆป้องกันสารอะฟลาทอกซินได้โดยการเลือกซื้ออาหารหรือวัตถุดิบแห้งที่อยู่ในสภาพใหม่บรรจุภัณฑ์ได้มาตรฐานไม่แตกหรือชำรุดไม่มีเชื้อราสะอาดต้องไม่มีกลิ่นเหม็นอับหรือมีความชื้นไม่เก็บอาหารแห้งไว้เป็นเวลานานเพราะจะทำให้เกิดการสะสมของเชื้อราควรเก็บในที่แห้งไม่อับชื้นนำอาหารแห้งไปตากแดดจัดๆเพราะสามารถช่วยลดความชื้นในอาหารได้ค่ะหากอาหารมีราขึ้นควรทิ้งทั้งหมดไม่ควรตัดเฉพาะส่วนที่ขึ้นราทิ้งไปเพราะอาจมีสารอะฟลาทอกซินกระจายไปทั่วแล้ว ซึ่งความร้ายกาจของอะฟลาทอกซินคือสามารถทนความร้อนได้ถึง สองร้อยหกสิบ องศาเซลเซียสดังนั้นความเชื่อที่ว่าความร้อนจากการปรุงอาหารจะสามารถฆ่าเชื้อโรคหรือล้างพิษได้จึงไม่สามารถใช้กับอะฟลาทอกซินได้ค่ะ เซลล์ร้ายคือเซลล์ผิดปกติที่เกิดจากปัจจัยเสี่ยงและแพร่กระจายทำอันตรายต่อร่างกายการป้องกันจึงต้องหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงซึ่งเป็นต้นเหตุของการทำให้เซลล์กลายพันธุ์และอย่าลืมที่จะเสริมภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงไว้เสมอเพื่อเป็นเกราะป้องกันการรุกรานจากโรคร้ายค่ะ ในมุมมองของการแพทย์จีนแนวทางในการดูแลรักษาสุขภาพให้ห่างไกลโรคมะเร็ง จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องปรับสมดุลร่างกายปรับปริมาณและคุณภาพของเม็ดเลือดขาวปรับปรุงการทำงานของลิมโฟไซต์กระตุ้นการทำงานของกระบวนการกำจัดเซลล์ผิดปกติ เพราะการมีระบบภูมิคุ้มกันที่ดีร่างกายสมดุลแข็งแรงจึงจะสามารถต้านทานการรุกรานของโรคร้ายได้ดี ใส่ใจดูแลตนเองห่างไกลโรคมะเร็ง นวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า